อ๋อม อรรคพันธ์อยู่วงการ 10 ปียังโดนว่าแสดงไม่เก่ง 13 ปีแล้วกับชีวิตบนถนนสายมายาของผู้ชายที่ชื่อว่าอ๋อม อรรคพันธ์ ณ มาตร์ที่กว่าจะได้เป็นหนึ่งในพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 7 ผู้ชายคนนี้ต้องพิสูจน์ฝีมือทางการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขามีดีมากกว่าแค่หน้าตาหล่อก่อนที่อ๋อมจะได้มาเป็นพระเอกนั้นเส้นทางการเริ่มต้นสู่อาชีพนักแสดงของเขาก็เหมือนกับดาราหลายๆคนที่ต้องผ่านการเล่นโฆษณาถ่ายแบบเล่น MV จนความหล่อเตะตาผู้ใหญ่และถูกเรียกตัวมาให้ชิมลางงานละครอ๋อมบอกว่ายังรักช่อง 7 ไม่คิดเปลี่ยนใจเพราะอ๋อม อรรคพันธ์ก็อยู่กับช่อง 7 มานานนับ 10 ปีแล้วและเพื่อนๆพระเอกรุ่นเดียวกันหลายคนก็ทยอยออกไปเป็นนักแสดงอิสระกันเยอะเพื่อยืดอายุการเป็นนักแสดงนำในช่องอื่นๆสำหรับอ๋อมคิดและมองอนาคตตัวเองแบบไหนผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ผมเชื่อว่าถ้าอยากจะเล่นบทนำไม่ต้องไปอยู่ที่อื่นหรอกที่นี่ก็มีให้เล่นใครที่ออกไปก็เป็นทางเลือกของเขาเพราะมันมีทางหลากหลายมากขึ้นแต่สำหรับผมผมแฮปปี้กับการอยู่ตรงนี้ผมยังมีสัญญาและไม่อยากไปไหนผมอยากทำงานกับช่องอย่างต่อเนื่องไปก่อนครับถูกวิจารณ์ฝีมือไม่พัฒนาแม้แต่อ๋อม อรรคพันธ์จะเล่นละครอยู่ในวงการมาเป็น10 ปีแต่อ๋อมก็ยังถูกแฟนละครบางกลุ่มตามคอมเมนต์ติเรื่องการแสดงอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่อง acting ที่ยังเล่นแข็งเล่นเหมือนท่องบทมาพวกคำตำหนิเหล่านี้อ๋อมเคยได้ยินมาบ้างไหมมันบั่นทอนความรู้สึกในเรื่องของการทำงานหรือเปล่าซึ่งพระเอกหนุ่มอธิบายถึงสิ่งเหล่านี้ให้เราฟังว่าเล่นมา10 ปีก็ยังโดนด่าครับแต่ผมก็ไม่เถียงนะเพราะมันอาจจะจริงก็ได้คนมองว่าเล่นละครเหมือนท่องบทมาเล่นแข็งเป็นท่อนไม้ก็เสียใจนะว่าเราเล่นแข็งมากขนาดนั้นเลยเหรอแต่ผมก็เอากลับมาเป็นแรงผลักดันไม่กดดันแต่ก็พยายามทำให้ดีกว่าเดิมอาจจะยังไม่ดีมากเท่ากับคนอื่นคนที่เขามาคอมเมนต์ว่าเขาอาจจะตั้งมาตรฐานฝีมือนักแสดงเอาไว้สูงกว่าที่ผมทำได้ไม่แปลกไม่ผิดขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ